อ่ะมาดูคู่เอกครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยอ่ะแนะนำตัวทางบ้านน้องชาย
สวัสดีครับผมยอดธงสายตรงไปจีนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบครับ
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ปอนจุดเจ็ดครับ
ผ่านฉลุยเลยนะซ้อมอยู่เชียงใหม่
ครับผม ครับ
ค่ายอะไร
มาลศักดิ์มวยไทยครับ
โอ้โหคู่ป้าคู่ซ้อมเพียบ
ครับผม
ฝรั่งมีไหม
มีครับ
มีซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เราเป็นมวยยังไง
ก็เดินได้ถอยได้ครับ
รอบที่แล้วเสมอเพราะว่า
เพราะว่าไปล้มยกห้าครับ
ล้มถ้าไม่ล้มนี่ก็ได้การชูมือนะวันนี้ค้างคาใจไปแล้ววันนี้คิดว่าวินไหม
วินครับ
อ่าเราเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยแปดสิบครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
หกสิบหกครับ
ผลงานล่าสุดเสมอ
เสมอครับ
ก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
เอ่อแพ้พรเสน่ห์แล้วก็ชนะซุปเปอร์เล็กครับ
ชนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเวทนี้โอเคไม่ร้อยสามสิบนี้
ครับ ครับผม โอเคครับ
ไม่บีบเกินไป
โอเค
ไม่เล็กเกินไปสบายสบายนะรูปร่างเนื้อตัวเราน่าจะสูงกว่าลอยกว่า
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ช่างเซาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็นี่ครับฝาก เอฟ ซี ยอดธงแล้วก็ เอฟ ซี ค่ายมวยสอยยอดธงครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้ผมจะชัยชนะกลับบ้าน
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับโอเคไป เอาละครับมาดูคู่เอกครับมาแล้วครับวันนี้มาจากจังหวัดชุมพรนะเพชรวันชัยอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับเพชรวันชัยบสองมาไปครับ
อ่าพูดดังๆหน่อยนะทางบ้านบอกเพชรวันชัยเนี่ยพูดเบามากแต่ขึ้นเวทีนี่โหดเหลือเกินวันนี้ร้อยเท่าไหร่เพชรวันชัย
ไปสามสิบครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาสอบเป็นไงบ้าง
เกินจุดห้า
เกินจุดห้ากับคู่ชกเราเคยชกกับเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
เป็นไงผลงาน
เสมอ
เสมอคาใจมากี่เดือนแล้ว
เดือนที่แล้วเนี่ยครับ
เดือนที่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันพอดีนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
ค่ายเดชรัตน์ครับ
เหมือนเดิมนะแกเป็นไงแกเคี่ยวไหม
เที่ยว
เคี่ยวเรารับได้นะแรกๆรับไม่ค่อยได้นะตอนนี้เข้าที่เข้าทางยังเข้าที่เข้าทางนะเอาเราซ้อมมากี่วันนะ
ก็ ต่อยเสร็จก็ซ้อมเลยครับ
ไม่ได้กลับวงกลับบ้านไม่ได้ไปไหนเลยโอ้โหแต่น้ำหนักนี้ต้องคุมไหมนี่
โอ้
กี่โลสักสี่โลได้ไหม
ครับ
มีนะเราเป็นมวยไงมวยไง
ฝีมือครับ
ฝีมือมีอะไรเราถนัดถนัดศอกถนัดหมัดหรือว่ายังไง
ตลาดพิมลครับ
ได้หมดนะอยู่ที่จังหวะบนเวทีนะเขามีอะไรบ้างไงคู่ชกที่ที่ที่ชกกันมา
มีแข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายเขามีถ้าการแข้งซ้ายได้วันนี้น่าจะสนุกนะของเราก็มีซ้ายเหมือนกันนี่
ครับ
มีศอกด้วยนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
หกสิบสี่ครับ ยี่สิบครับ
อายุยี่สิบแล้วนะผลงานล่าสุดเป็นไง
เสมอ
เสมอและก่อนหน้านั้นสองสองสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ชนะลูกนิมิตแล้วก็ แพ้ยานิคม
ในสามไฟต์นี่คือชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
ครับ
แพ้หนึ่ง
ครับ
วันนี้คิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไงคู่เอกด้วยวันนี้ช่องทรู
รอดูครับ
ลองดูนะ ในหัวมุงหน่อยหัวมิดอะไรมีอัดชุงอัดฉีดไหมเรานี่ได้ได้ฉีดตลอดในช่วงหลังนี่
ครับก็เดี๋ยวมีน่าจะมี
น่าจะมีร่างกายนี่ปึ๊ก
ครับ
ไม่สะดุด
มา
พร้อมได้เปรียบอะไรกันบ้างวันนี้ เขายาวกว่าไหม
ครับ
เราได้น่าจะพอๆกันมั้งเสียเปรียบหน่อยวันนี้นะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรนะบอกคนชุมพรเชียร์กันนะวันนี้
เป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มเต็มทีนะโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ครับ
นี่ครับมา